พ่อ
จ้า
แม่ แม่
สวัสดีเด้อครับสวัสดีพี่ๆน้องๆครับ นี่นี่ นี่นี่มา <laughs> ตัวอะไร นี่นี่ดูตัวอะไรลูก นี่นี่ดูตัวอะไร จ๊ะ นี่นี่ดูเพื่อน ดูสัตว์ สวัสดีเด้อครับ พานี่นี่เขามาเมืองทีวีเรียนรู้พัฒนาการเสริมพัฒนาการเมืองลิงครับผม น้อง น้องอะไร น้องอะไรล่ะ น่ารักไหม เออน่ารักไหม
เออ
อุ้มจะอุ้มน้องเหรอ
อุ้มเน่น อุ้ม
อุ้มอุ้มไม่ได้ลูก
อ้า กด
กอดจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บไหมจุ๊บไหม จูบน้องเหรอจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บน้องเร็ว จุ๊บน้องเร็ว
แม่
จ้า เพิ่นเห็นเพิ่นเห็นลิง เพิ่นเห็นลิงอุรังอุตังเพิ่นว่าน้องจุ๊บจุ๊บประสัน หนูชอบไหมหนูชอบไหม
ติน
ลิง เอ้น้อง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 เหมือนหนูนั่นแหละดื้อเหมือนกันนั่นแหละ ดูดูน้องตัวเล็กเห็นไหมน่ะ
นั่ง นั่ง
เออนาง น้องกินนมเหมือนหนูเลยเห็นไหม กินนมแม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 มเหมือนหนูเลย
แมม
แมม แมมหนูอยู่ไหน
แมม
แมมไปเอาไปเอาไปเอาแมมมา เปิดประตูไปเอาเปิดได้ไหม เดี๋ยวพ่อเปิดให้ไป ไปเอาแมมมา แมม ไปเอาแมม สวัสดีเด้อครับสวัสดีพี่ๆน้องๆเขามาทักทายเล่น กันครับผม
จากเนาะ
ไปปิดประตู ปิดประตูก่อน
เอาแม่ไปเยี่ยวมึง
ปิดประตูก่อน
แม่ที่ไปเยี่ยวข้าวเดียวมาเอาแม่ เอา ไปเยี่ยวข้าวเดียว
ไปเอาแมมมา เร็วๆ แล้วก็ปิดประตูด้วย
เขาไปเยี่ยวเขาไปเยี่ยว
เอามาปิดประตูไปปิดประตูทีนี้ อ้าวปิด ปิด โอเคเก่งมาก อ่ะมานอน น้องนั่งลงชิคดาว ชิคดาวนั่งดูนั่งดูน้อง เออจะนอนเหรอโอ้ยตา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 ยอึ๊บ นอนแม่มนมเปิดไฟกับบ่ได้อยู่นี่ เปิดไฟกับบอกให้ปิดไฟนอนปิดไฟนอน คนขี้ดื้อ อะไร อะไรลูกเต่าเหรอ เขามาทักทายเล่นน้ำกันครับพี่ๆน้องๆครับมื้อนี้ เอ่อ เป็นจังไดฝนตกแดดออกบ่ทางบ้านพี่น้อง
หิวหลายปานนั้นบ่
อืมหิวนม ขอไล่สด
เอ๊ะ
หึ
เอ๊ะ
ไหน
เอ๊ะ
แม่ไปเยี่ยวแม่บ่ได้อึด
เงา
เหี่ยว ทุจ้าหรือยังทุจ้าป้าป้าหรือยัง ทุจ้าตอนจ้าสวยๆก่อน จ้าสวยๆก่อนเร็ว
จ้านี่ไหม
จ้า <laughs> จ้า
เฮ็ดสวย
จ้าสวยๆเร็ว
ขึ้นไป
ๆขึ้นไปใส่
ขึ้นไปพุ่นขึ้นไปเออขึ้นต้นไม้ลิงขึ้นต้นไม้ลูก ขึ้นไป หูเรื่องเมิดเด้พี่น้อง นี่นี่
แม่หอมนะ
อืม
ฮักแม่บ่ ฮักบ่ ฮักบ่
คุณประ ปทิตาบอกป ปทิตาบอก ตาหน่อยอ่านผิดขออภัยไว้นำเด้อครับผมสวัสดีตาหน่อย เอฟ ซี จาก โรงราชโคราชบอกครับ โรงราชจ้าว่าซั่น โคราชหรือโรงราช สวัสดีเด้อครับ สวัสดีทุกคนครับผมคนเมืองแปดคนครับสวัสดีทุกคนครับผม คอมเมนต์เขามาเล่นมาทักทายมาเอ่อ ถามข่าวถามข้าวกันได้พี่น้อง โคราชจ้าครับผมโคราชฮ้อนบ่น้อทางโคราช ทางโคราชร้อนหรือเปล่าครับ แสงแสงแดดมันส่อง
สารคดีบ่
สารคดีลิงน้อยกับอ่า แม่
ไปอยู่นำคนได้เดะล่ะเนาะ
อยู่ได้เดี๋ยวพอมันใหญ่ขึ้นเขาเจ้าก็ปล่อยเขา สู่คืนธรรมชาติ ประเทศอิหยังบุนี่อินโดบ่
อืม มันติดคน
เห็นบ่ปลา
ป่าเขาอุดมสมบูรณ์เนาะเฮ้ยเนาะ
อืม นี่นี่พานี่นี่มาเมืองลิง เมืองสารคดีครับผม เดี๋ยวจักหน่อยก็ออกก็กลับเขาก็กลับบ้านแล้วครับผม
เนี่ย
อืมน่าแพ้ว่า สีขี้หูขี้ตาอยู่พี่น้อง ยามมาทางพี่มันยังมันยังบ่แดด
อ๋อนี่นี่ได้บ่
เอ้า มานอนคุยกับพี่น้องได้มัน น่าเกลียด
โอ้ย อุ้ยยังกับพี่น้องเนาะพี่น้อง
เที่ยว เที่ยว
นะ อิหยัง
ขึ้นไป
ขึ้นไปไส
ขึ้นไปเขาหัดให้มันขึ้นลูก เขาหัดให้มันขึ้นต้นไม้ กรุงเทพฝนกำลังจะตกจ้าโอ้ครับผม กรุงเทพฝนกำลังจะตกนะครับ บ้านเฮามื้อนี้
แดดอยู่
รู้สึกว่าเอ่อพายุสิออกแล้วล่ะครับผม
แดดอยู่เด้
บ่บ่มีฝนเลย อะไร
ยา
หญ้า
ย่าอยู่ไส
เอา นี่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 
ทุจ้าป้าป้านาๆได้ไหม สวัสดีเด้อจ้า
คุณบุญเพชรทุจ้าเน่เน่ กินนมอร่อยไหมคะจากราชบุรี
ย่า เนี่ยทุจ้าป้าป้านาๆทุจ้าเลยนะ
กุ้ง
จ้าตอนนี้ฝนกำลังสิตกหนักโอ
จ้า จ้าป้าป้านาๆกัน
้
สวัสดีจ้า ป้าป้านาๆอ่ะยืนเบิ่งแล้วแม่แม่ตาปิ้ว
ราชบุรีเนาะ ราชบุรีฝนกำลังจะตกหนัก ร้อยเอ็ดบ่มีฝนครับมื้อนี้ สะดวกสบายครับผม ทางไปทุ่งก็เละคือเก่านั่นล่ะ
แต่ว่าอาจสิตกยามมื้อคืนอยู่ดอกเบิ่งทรง
บ่ตกดอก พายุออกแล้ว
แต่ว่าไปเบิ่งหยังข่าวคือว่ามีพายุอยู่ภาคอีสาน
ติ มีอยู่บ่ นี่เล่นล่ะ ฮะ
พี่น้องได้หยังกินข้าวจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เพชรสิต้มอ่า
เขา
ต้มหยังนะพ่อ ต้มผักกาดดอง
แกะ
ต้มผักกาดดองใส่กระดูกหมู
ตัด
ฮะ
กาดดอง
มันติดตาม
กาดดอง ผักกาดดอง ว่าดิผักกาดดอง เดี๋ยวตอนไหนจะพาไปรูดของอยู่
ไปรูดหยัง
ไปรูดอ่าแฟบไปรูดสบู่
ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง แพรวาใช้สิทธิ์คนละครึ่ง
ไปรูดไปรูดอ่าซันไลท์
นี่นี่เหยียบหยัง
เนี่ยแม่
<laughs> ดื้อคัก ดื้อปานผู้ชายพี่น้อง
นี่นี่มันยี่ตกอืมนี่
แต่ว่าดื้อถ้าเล่นกับหมู่นี่สิบ่แกล้งหมู่ มีของเล่นก็สิแบ่งให้หมู่ครับผม แล้วหมู่มาญาดของเล่นก็บ่ บ่ บ่นั่น มีแต่บอก แบบว่าบ่กล้าญาดหมู่นะ
แต่ว่าน้ำ
ดีอยู่
น้ำแม่นี่ทั้งหยุมทั้งสั่งสอน ฟันก็ไม่มี ฟันหรอ
ดื้อ แม่
เพิ่นเพิ่นเอิ้นแม่จ๋าพ่อจ๋าบัดยามเขาเอิ้นเน่เน่คือเนี่ยเพิ่นสิว่าเน่เน่คือเฮาเน่เน่จ๋าเด้อจ๋าจ๋ากันเปลี่ยนชื่อให้ใหม่เอาบ่เด็กหญิงฟันหลอหยอกเน่เน่นี่หยอกจั่งใดก็บ่เบื่อพี่น้องเน่เน่เพิ่นมักหยอกคือพ่อฝนก็สิบ่ตกดอกแดดเพราะว่าแดดเปรี้ยงๆเลยมื้อนี้มื้ออื่นไปส่งของก็สาธุให้แดดจั่งซี้แหน่เด้อสิตากเนื้อเนาะจ้ะพี่น้องมื้ออื่นก็มีบ่หลายอย่างดอกจ้ะก็สิส่งให้พี่ให้น้องเราเนาะให้จบๆให้แล้วๆอืมลูกข้อยอืม เน่ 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 เป็นหยังคือดื้อแท้ฮะ แม่ถามแหน่ นี่นี่ เป็นหยังคือดื้อแท้ให้แม่ถามแหน่
ตกใจ
ตกตายนั่นละ
ตกตาย
เวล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 
ตกใจ
ย้านบ่เอาบาปเด้เนี่ย บาป บาปบ่ฮะ
นี่นี่น่ารัก มีหลานอยู่ใกล้กันกับนี่นี่จ้ะ มีหลานอายุใกล้กัน อ๋อครับผม
เวลเวล
กำลังดื้อกำลังมึน น้ำก็แฮ่งหลายพี่น้อง คลาดสายตาบ่ได้เดะเด็กน้อยกำลังวัย วัย วัย วัยจั่งซี้ครับผม เผลอแป๊บเดียว แฮ่งเห็นน้ำเห็นท่านี่ โอ๊ย
กับอีกอย่างถอยรถ
อืม กับอีกอย่างขับรถขับลาก็ระวังดีดี เบิ่งดีดีว่าลูกอยู่กับแม่ ลูกอยู่กับ ยายหรือลูก ลูกอยู่กับ เอ่อ มีคนอยู่นำบ่ ระวังดีดีครับผม ถอยรถ
คนนอน
อืม ไฟเปิด
เพราะว่าเราเบิ่งข่าวแต่ละอันก็โอ้ เนาะพี่น้องเนาะ อั่น ถอยรถทับจั่งซี้ ตกน้ำจั่งซี้ เราต้อง
ลืมไว้
เราต้องป้องกันไว้ก่อนเดะ แล้วก็ลืมไว้ในรถจั่งซี้ เราต้องป้องกันก่อนเดะพี่น้อง อย่า อย่าให้แบบสูญเสียแล้วต้องค่อยมานี่เนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อ น้าหนิง สวัสดีเด้อน้าหนิง
เลาชื่อหญิง
อ๋อ น้าหญิงบ่ สวัสดีค่ะตาหน่อย พี่แพรวานี่นี่คนสวย
สวัสดีจ้า
นี่นี่คนสวยของน้าหญิงบ่ ข้อยก็อ่านชื่อเลาผิดตลอด
เอา อั่นเจ้าเอาผ้าห่มไปคลุมให้รถได้หยัง เจ้าย้านรถหนาวบ่
บ่ ข้อยกุมฝุ่นไว้
อืม
หือ
รถก็บ่ได้ขี่บ่ได้เปลี่ยนยาง จอดทิ้งไว้หลายจนยางซึม บ่ได้แขวนไว้ครับผม บ่ได้แขวนไว้ มันมีแนวแขวนอยู่ ตอนใดว่าสิเอาไปปั่นอยู่ทางนาก็ย้านมันถูกขี้ตมขี้นั่น ก็เลยบ่ได้ปั่น บัดนี้ก็เลยเอามาจอดไว้ บ่ได้ไปไสก็เลย
ป๊าด
ต้องเปลี่ยนยาง
พี่น้องเห็นผมหงอกตาหน่อยบ่
หึ
เฒ่าแล้วเดะ
เฒ่าแล้ว อีกจักหน่อยก็ได้ อีกห้าปีก็ได้เงินผู้เฒ่าแล้วพี่น้อง
เว้าไป
อ๋อ อีกห้าปีข้อยก็ได้เงินผู้เฒ่าแล้ว อืม ห้าสิบห้าปีครับผม
อิหยัง
อายุข้อย ฮะ
มันจะสี่สิบหมู่บ้านนี่
โอ้ยสี่สิบหมู่บ้านจั่งใดเว้าไปหลายคนอายุปานนั้นแล้ว อีกห้าปีได้เงินผู้เฒ่า อืม ไปเฮ็ดบัตรก็สิได้เฮ็ดบัตรเอ่อตลอดชีพ
วันยังตลอดชีพ
บัตรประชาชนตลอดชีพ
จักปีเขาเฮ็ดบัตรประชาชนตลอดหกสิบบ่
หกสิบเฮ็ดตลอดชีพเลยบ่ต้องไปเปลี่ยน ไปเที่ยเดียว ไปแจ้งตาย
จักมาเว้าอีหลีมาเว้าอีหลี
เอาอีหลีตัวเราข้อยเว้าอีหลีข้อยบ่ได้เว้าเล่นเดะหกสิบปีเขาให้ไปถ่ายบัตรใหม่เป็นตลอดชีพจั่งบ่ได้เสียเวลา สวัสดีทุกคนนะครับปื๊ดคนเมืองหลายแท้วะยี่สิบสองคน <laughs> พี่น้องกำลังสิเลิกงานเลิกการเนาะอืมเลิกงานเลิกการแล้วก็
น้องว่าไลฟ์ซุมื้อหลายน่าเบื่อ
เอ้าทักทายเนาะ
รำคาญ
ทักทายพี่น้องเนาะ
พอจะว่าถ้าเราเอาแอร์ไปติดอันอันอันนี้ไปติดห้องใหญ่มันสิเย็นบ่
เย็นน่ะนะอันนี้พันแปดหมื่นแปดพุ่นนะ
ติ
หมื่นแปด ซี พี ยู พุ่น
อันอยู่บ้านเราหมื่นหมื่นสอง
เก้าพัน
บ่
อืม
อ๋อมันขึ้นพันละพันละพันบ่
ขึ้นมันบ่มีมันมีหมื่นมันมีเก้าพันหมื่นแปด
หมื่นแปดนี่ก็คือหมื่นราคาหมื่นแปด
เออ บ่ราคา ซี พี ยู มันอืมความแรงมันก็มันก็แล้วแต่ห้องแล้วแต่แอร์ตัวหนึ่งมันก็ถ้าแอร์นำบ้านมันสิให้เย็นคือจั่งในห้างฉ่ำคือจั่งอยู่ในห้างมันก็เป็นไปบ่ได้ดอก
ในห้างคือเย็นเย็นเนาะ
อืมในห้างแอร์ตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะเครื่องมันอยู่เทิงดาดฟ้าตัวบักใหญ่พัดลมตัวบักใหญ่นำก็เย็นนั่นตั่วขนาดเขาเจ้าเปิดประตูไว้เห็นบ่
เย็นจน เย็นจนหนาว
เข้าไปนี่เว้ยผู้ใดใส่วิกเข้าไปหัวล้านนี่ใส่วิกเข้าไปเพิบ
เย็นจนหนาว
เอาลงบ่ทันแหล้วนี่นี่คนสวยทำอะไร
นี่เนี่ยเบิ่ง TikTok
เมือง TikTok ครับนะแม่หญิง
ร้องเพลงของเขา There we go There we go
อืม Every girl, every girl, I stay, I stay, I stay, and go
เอ อ
เสา
สาวเออสาวสาว
เสา
ไดโนเสาร์
สาวข้อยก็ร้องได้เด้
เพลงหยัง
เพลง Andy Girl นี่ล่ะ
ต้มอ่าผักกาดดองกับกระดูกหมูแล้วก็เฮ็ดหยังอีก
ข้อยว่าสิเฮ็ดคั่วกลิ้งแหม ข้อยอยากกินคั่วกลิ้งแหม
ข้อยอยากกินต้มผักกาด
ซ้ำมีใบบักกูดแหม เดี๋ยวข้อยเฮ็ดเองคั่วกลิ้งจะมีพริกแกงบ่
อือ
พริกแกงเหลืองพริกแกงนั่นนะ
ในตู้เย็น
เออเดี๋ยวข้อยคั่วกลิ้งข้อย
อย่าใส่น้ำมันนะ
โอ้ย ข้อยรวนหมูข้อยเดี๋ยวข้อยเฮ็ดเองของข้อยดอก
พริกเกะ คั่วกลิ้งใส่น้ำมันมันบ่แซ่บ
สวัสดีเด้อน้าข้าวหอม สวัสดีค่ะครอบครัวสุขสันต์ฝากจุ๊บพี่พี่เน่ แน่ว่าซั่น กำลังเบิ่ง TikTok อยู่ น้าน้าข้าวหอม เดี๋ยว สิเฮ็ดสูตรคนใต้เฮ็ดเลย คั่วกลิ้งข้อย
เจ้ามีอั่นสะตอบ่
คั่วกลิ้งที่ไหนใส่สะตอใส่แต่ใบบักกูด กับพริกซอยซื่อๆ คั่วกลิ้งใส่สะตอซะบ่
ใส่อั่น
บ่ได้ใส่สะตอเดะ บ่แม่นผัดตอ ข้อย สิผัด สูตรคนใต้สอนข้อยมากับมือเลย อืม
อืมไหนก็เขาสอนเบิดเนาะ
เออ
เดี๋ยวเพชรสิต้มจืดผักกาดดอง แซ่บๆอยากซดน้ำร้อนๆมื้อเช้านี้ อั่นแกงไก่ก็แซ่บอยู่เนาะค่ะ
อืมแกงไก่กินกับตำบักหุ่งแซ่บอยู่
เอาซั้น
ยามมื้อแลงสิกินข้าวจ้าวแหมพี่น้องอยากแต่น้อย คิดหลายมื้อแล้วว่าอยากกินสเอ่อผัดเอ่อคั่วกลิ้ง แต่น้อยถามแพรวาอยู่ว่ามี พริกแกงบ่พริก ถ้ามีพริกแกงใต้แฮ่งแซ่บ เผ็ดเผ็ดร้อนร้อน กินกับข้าวจ้าวบัดนี้ เผ็ดพริกน้ำปลา
ตาหน่อยตาหน่อยเลามักซื้ออันนั้นน่ะเพชรบ่มัก
ซื้อหยัง
เลามักซื้ออันอ่าอ่าหอยลายกระป๋องอะ เพชรบ่มัก
เออ กินกับข้าวแซ่บเดะกินกับข้าวร้อนร้อน หอยลาย
บ่แล้วปะไปเฮ็ดกับข้าวแล้วปะ
หอยหอยลาย หอยลายแล้วก็ อิหยังข้อยซื้อวะ ผักกาด กินกับข้าวต้มแซ่บแซ่บ
ไปเฮ็ดกับข้าวกินดีกว่า
ต้ม ไปคันซั้น
มันสิค่ำ
เนาะไปก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวตาหน่อยสิลงคลิปให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้กินเมี่ยงปลาทู อืมพอดี มาไปจ่ายค่าเนื้อเขาเจ้าอืมติดหนี้ค่าเนื้อเขาเจ้าก็เลยไปจ่ายค่าเนื้อเขาเจ้า มื้ออื่นแพรวาสิตากเนื้อ ไปก่อน ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ
<laughs>
เฮ็ดหน้าทะเล้นบ่เฮ็ดใหม่กันนะ <laughs> คือลิงเดี๋ยว
คนอ้วนเฮ็ดอิหยังมันก็
คือลิงเดี๋ยว
<laughs> คนอ้วนเฮ็ดอิหยังมันก็เป็นไปทั่วแล้วพี่น้อง <laughs>
เดี๋ยว คือลิงเนาะ
อืมอืม
หน้าหน้าแหลมๆคือลิงคัก
เอ้าเฮ็ดหยัง
ว่าเป็นลิงไปก่อนครับสวัสดีเด้อครับ
อิหยัง
เดี๋ยวถ้ามึงคลิปกินเมี่ยงปลาทูเด้อพี่น้อง